เอาล่ะสิ ตามติดควันหลงงาน เอฟ เอ Thailand Award รางวัล Men Player of the Year ตกเป็นของสุภโชคสารชาติ งานนี้มีเอฟเฟกต์ใหญ่ อิชิอิสนับสนุนไทยไปเล่นเจลีก เพราะแบบนี้นี่เองคืออะไรมาติดตามกัน ด้านประเด็นเดือดอาเซียนเกาหลีชี้สาเหตุ ฟุตบอลเวียดนามตกต่ำเพราะแบบนี้นี่เองคืออะไรถึงตาสว่างเกิดอะไรขึ้น ขณะที่ข่าวดีวงการฟุตบอลไทยทั้งเรื่องการที่สงขลาจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลคิงคัพรวมไปถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ไทยลีกได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจับตานักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ก่อนลงสนามนัดส่งท้ายกลุ่ม C แย่งแชมป์กลุ่มกับมาเลเซีย ใครจะอยู่ใครจะไปมาดูกัน และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นการยืนยันการันตีนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นปีทองสำคัญของนักเตะอย่างสุภโชคสารชาติเลยทีเดียวนะครับในการก้าวขึ้นมาคว้าตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีครับจากผลงานที่ช่วยทีมชาติอย่างสม่ำเสมอและก็เป็นกำลังหลักสำคัญให้กับต้นสังกัดในลีกญี่ปุ่นอย่างคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยยิงไปถึง สิบ ประตูแล้วก็มีส่วนแอสซิสต์ไปถึง ห้า ครั้งนะแล้วก็ติดทีมชาติมาโดยตลอดยิงประตูสำคัญสำคัญถึง สาม ประตูเลยทีเดียว ประตูที่น่าจดจำเนี่ยก็ต้องเป็นประตูที่เจ้าตัวยิงใส่อุซเบกิสถานหรือแม้กระทั่งประตูที่ยิงใส่ทีมชาติจีนนั่นเองนะครับนี่คือการยืนยันการันตีว่าวงการฟุตบอลไทยยังจะสามารถผลิตและก็ผลักดันนักเตะไทยฝีเท้าดีๆขึ้นมาประดับวงการได้อย่างต่อเนื่อง มองย้อนกลับไปนะครับงาน เอฟ เอ Thailand Award เนี่ยเขาจัดมาแล้ว เจ็ด รอบเนาะ ผมเนี่ยขอโฟกัสกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยรายการนี้ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีความขลังขึ้นทุกวันนะโดยเฉพาะรางวัลที่เรียกว่าเป็นรางวัล Men Player of the Year นะครับอ้างอิงจากสถิตินะครับนับตั้งแต่ที่มีการจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่านักเตะที่ได้รับเกียรติขึ้นไปรับรางวัลนี้ก็ต่างเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงด้วยกันทั้งหมดเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ธีราทรบุญมาทันครับในปี สอง พันสิบเก้า นะ โดยตอนที่ชนาธิปได้ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเล่นอยู่กับซัปโปโร ขณะที่ตอนที่ธีราทรได้นี่เจ้าตัวเล่นอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสปีที่คว้าแชมป์เจลีกนะครับ ขยับเข้ามาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ Main Player of the Year เนี่ยตกเป็นของสุมัญญาปุริสายนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ข้ามมานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นธีราทรที่กลับมารับรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งนะครับเมื่อผ่านพ้นเงาของรุ่นพี่มาเนี่ย ก็กลายเป็นสุภโชคสารชาติที่เออขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนดูฟุตบอลไทยรู้สึกได้ว่าเอออย่างน้อยมันมีดาวรุ่งขึ้นมาใหม่แล้วก็สามารถขึ้นมาคว้ารางวัลใหญ่ได้สำเร็จ เหลือจะเชื่อนะครับจากผู้เล่นที่เคยคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับวันนี้นะครับตัวของสุภโชคสารชาติสามารถปักหมุดเป็นนักเตะยอดเยี่ยมเป็นความหวังของชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ขอแสดงความยินดีกับนักเตะแล้วก็ครอบครัวด้วยซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับเส้นทางของนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมในประเทศไทยเนี่ย ต้องยอมรับเลยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้วนแล้วมาจากนักเตะที่เดินทางไปค้าแข้งในการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเจลีกด้วยกันทั้งนั้นเลยนะ ชนาธิป ธีรทร และก็ในส่วนของสุภโชคสารชาตินะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นเวนึงที่ที่ดีมากๆนะสำหรับวงการฟุตบอลไทยของเรามันแทบจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่แล้วก็แทบจะกลายเป็น แรงบันดาลใจหรือว่าพิมพ์เขียวเลยก็ว่าได้นะสำหรับนักฟุตบอลไทยหนึ่งคนที่อยากจะก้าวขึ้นมานะครับเป็นผู้เล่นระดับท็อปของประเทศเนี่ย เส้นทางที่สำคัญที่สุดก็คือการได้ออกไปค้าแข้งยังต่างประเทศแล้วไม่ใช่ไปค้าแข้งแล้วก็เป็นตัวสำรองด้วยนะค้าแข้งแล้วเป็นตัวหลักตัวจริงให้กับต้นสังกัดด้วยนะครับซึ่งอันนี้ยืนยันการันตีได้อย่างชัดเจน แล้วมันก็ไม่แปลกเลยนะครับคุณผู้ชมที่ โอ้โหวันนี้สำหรับ ใครที่ได้ติดตามฟุตบอลทีมชาติไทยใครที่มันกรีกของมาซาทาดะอิชิเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเวหนึ่งที่มาซาทาดะอิชิให้การสนับสนุนมากๆเลยทีเดียวก็คือ การที่เจ้าตัวเนี่ยนะได้เห็นนักเตะไทยหรือลูกทีมของตัวเองในทีมชาติเนี่ยออกไปเล่นในญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับแหละว่าการที่นักเตะไทยแต่ละคนจะสามารถยืนหยัดในฐานะผู้เล่นตัวจริงได้ในแต่ละสโมสรของลีกญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ง่ายครับมันโคตรยากเลย <laughs> ตอนนี้ยากจริงนะครับใครได้ติดตามบอกเลยว่ายากมากๆจริงๆ แต่ปีนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากุนซือญี่ปุ่นอย่างอิชิเนี่ย ให้ความสำคัญและก็เน้นคุณค่าในการเข้าไปเยี่ยมนักกีฬาอย่างแท้จริง ล่าสุดนี้เป็นไปตามคาดเลยนะครับเจ้าตัวเนี่ยบุกไป พบนักเตะทีมชาติไทยนะครับ สองดาวรุ่งน่าจับตามอง ทั้งในส่วนของชานรงค์พรหมศรีแก้วและก็ยศกรบุรพะนะครับที่ ถูกทางฝั่งของชลบุรีเนี่ยส่งตัวมาร่วมฝึกซ้อมตามคำเรียกร้องของสโมสรกัมบะโอซาก้าระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนะ ซึ่งแน่นอนครับงานนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่พอเราได้เห็นภาพของอีชิที่เจ้าตัวเนี่ย หนุนเวนี้จริงๆนะครับแล้วมันได้ผลจริงนะผมยอมรับเลยว่านักเตะไทยที่ไปเล่นในญี่ปุ่นได้ไปยืนระยะที่นั่นได้ไปเป็นตัวจริงได้เนี่ย เหล่านั้นคือผู้เล่นที่ล้วนแล้วแต่มี performance และมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆเลยทีเดียวเนาะณปัจจุบันเนี่ยที่เล่นอยู่เป็นประจำก็คือ อ่าสุภโชคสารชาติที่ได้รางวัลนะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับลงบ้างไม่ลงบ้างมีตัวมีชื่อตัวสำรองบ้างแต่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเล่นใน เจ ลีกนะครับ หรือใน เจ ทู ก็มีสารัชอยู่เย็นที่การันตีแล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัวนะแล้วก็ยังมีพลาสติกกุตาซันกับกิติพลอุดมในการแข่งขัน เจ ทรี อีกนะครับและณปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากชานรงค์แล้วก็ยศกรก็ยังมีเฉลิมศักดิ์อักขีและก็สิทธาบุญล่านะครับที่ไปทดสอบฝีเท้าไปร่วมฝึกซ้อมอะไรทำนองเนี้ย ผมว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นคำตอบของเราในอนาคตเลยเพราะว่ายิ่งตัวเลขต่างๆการมอบรางวัลต่างๆในแต่ละสาขาเนี่ยนะครับมันก็ชี้ชัดได้เป็นอย่างดีว่าบอลไทยเนี่ยนะครับกำลังก้าวไปสู่จุดที่เห็นพ้องต้องกันแล้วว่าการเดินทางออกไปเล่นต่างประเทศและช้อยที่สำคัญที่สุดก็คือญี่ปุ่น หลายคนบอกว่าโอ้ไปเล่นญี่ปุ่นอีกเหรอผมจริงวันนี้ญี่ปุ่นยังเหนื่อยเลยนะครับไม่ต้องถามใครอ่ะถามชาติในย่านอาเซียนอ่ะ คนไหนไปเล่นญี่ปุ่นชาติจากอาเซียนเนี่ยแทบจะไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยนะครับถ้าไม่ใช่แข้งไทยนั่นมันก็เป็นการบ่งบอกได้อยู่พอสมควรนะว่า คุณภาพและศักยภาพของบอลไทยเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นในทุกขณะเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุสำคัญนะครับที่ผมต้องพูดถึงประเด็นนี้ก่อนเลยครับทั้งเรื่องของสุภโชคสารชาติในการก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับรวมไปถึงประเด็นเรื่องของการสนับสนุนนะครับให้แข้งไทยเนี่ยไปสัมผัสเจลีกให้ได้มากที่สุดของอีชิรวมไปถึงคนไทยอ่ะผมว่าคนไทยเองก็อยากจะให้นะครับทางนักเตะไทยของเราเนี่ยออกไปเล่นในเจลีกให้ได้มากที่สุดแล้วเนี่ย อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคุณผู้ชมนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของทีม ยู ยี่สิบ ปีทีมชาติไทยครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยพวกเขายังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งเกมนะครับในการลงสนามนัดที่สามของกลุ่ม C ด้วยการปะทะกับทีมชาติมาเลเซียครับแน่นอนสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีของเราเนี่ยผ่านเข้ารอบในการแข่งขันอาเซียนคัพรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ confirm ว่าจะจบเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองซึ่งแน่นอนนะครับย้ำเงื่อนไขกันอีกรอบหนึ่งถ้าหากไทยชนะมาเลเซียเนี่ย เราจะเป็นแชมป์กลุ่ม C ไปเจอกับอินโดนีเซียแต่ถ้าหากไม่ชนะเนี่ย จะไปเจอกับออสเตรเลียงานนี้สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจครับงานนี้งานใหญ่สำหรับทีมไทยของเราจะเลือกไปเจออาเซียนด้วยการเป็นเจ้าภาพในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างอินโดหรือจะเจอของแข็งเต็งหนึ่งรายการอย่างออสเตรเลีย เดี๋ยวได้รู้กันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคู่ระหว่างทีมไทยกับมาเลเซียเนี่ยแข่งขันกันเร็วด้วยนะครับ สิบห้านาฬิกานะครับอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม สิ่งหนึ่งที่ล่าสุดมันกลายเป็นประเด็นเดือดในย่านอาเซียนก็คือเรื่องราวที่ผมคิดว่าโอ้โหบทสัมภาษณ์นี้ค่อนข้างรุนแรงนะ จากอดีตกุนซือทีมชาติมาเลเซียนะครับเราคุ้นเคยเขาเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือคิมพานกรซึ่งเป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้ ล่าสุดเนี่ย กุนซือคิมพานกรที่วันนี้เป็นอดีตไปแล้วเพราะว่าเจ้าตัวลาออกจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ย ได้ไปให้สัมภาษณ์นะครับกับ Astro Arena นะครับ สื่อยักษ์ใหญ่ของมาเลเซีย เกี่ยวกับสิ่งที่มาเลเซียควรจะเดินต่อจากนี้หลังจากยุคของคิมพานกรควรจะเป็นยังไงอะไรต่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนนะครับ สิ่งที่คิมพานกรพูดออกมาเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณเตือนแล้วก็เป็นการเปิดเผยภาพหนึ่งที่ทำให้เวียดนามเนี่ยรับแทบจะไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ คิมพานกรบอกว่าเขาอยากเตือนมาเลเซียว่าอย่าทำผิดพลาดแบบเดียวกับทีมชาติเวียดนามเออขึ้นมาอย่างนี้เลย ซึ่งผมก็งงมันเกิดอะไรขึ้นทำไม เอ่อเวียดนามทำอะไรผิดพลาดเหรออย่างเงี้ย นะครับซึ่งตัวคิมพานกรบอกว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้เวียดนามไม่ประสบความสำเร็จหลังยุคของปาร์คฮังซอซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับเจ้าตัวก็คือ ดูเหมือนว่าเวียดนามเนี่ย มีความพยายามไปกดดันนะครับกุนซือคนที่มารับงานต่อจากปาร์คฮังซอ มากเกินไปนั่นก็คือพ่อมดขาวอย่างฟิลิปทุยฟิเย่ เขาเนี่ยเพิ่งมาสืบทอดตำแหน่งนะครับและต้องเจอกับแรงกดดันอันนี้เข้าใจได้ แต่ก็เช่นเดียวกัน เวียดนามเนี่ยไม่ยอมรับกับความผิดหวังและไม่อดทนกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น จนทำให้ณปัจจุบันนี้ เวียดนามเนี่ยตกต่ำขั้นสุดเลยทีเดียวคิมบากรบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทีมชาติมาเลเซียที่เขาเคยคุมเพราะว่าวันนี้เนี่ยมาเลเซียปรับจากคิมพานกรมาใช้เปามาตี้นะครับซึ่งเปามาตี้เองตอนนี้ ก็เริ่มที่จะเจอกับแรงกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติมาเลเซียนะครับ ซึ่งคิมพานกรบอกอย่างชัดเจนนะว่า สิ่งที่ทำให้เวียดนามตกต่ำหนึ่งข้อเลยก็คือเรื่องของความกดดันเรื่องของความไม่มีความอดทนและที่สำคัญ ผมไม่แน่ใจประเด็นเตะไล่โค้ชเนี่ย มันมีการถูกพูดถึงในวงกว้างขนาดไหนนะครับเพราะว่ามีอยู่บางช่วงบางตอนที่เวียดนามไม่ชนะติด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 กันเนี่ยนะครับตัวของโค้ชทีมชาติเวียดนามอย่างโค้ชฟิลิปทุยฟิเย่ก็เจอกระแสโดนแข้งเวียดนามเตะไล่ออกอยู่อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ แต่งานนี้เนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่ประเด็นของคิมพันกรครับก็ต้องยอมรับเลยครับว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้ สื่อเวียดนามเองเนี่ย ยังต้องเขียนข่าว ด่ากราดแล้วก็บ่นถึงความตกต่ำของวงการฟุตบอลเวียดนามที่โอ้โห มันล้มเหลวเกินที่จะไม่รู้จะล้มเหลวยังไงในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีแห่งความน่าผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่การแข่งขันเอเชียนคัพไล่เลียงมาจนถึงรายการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับที่แพ้เวียดนามคาบ้านไปกลับก็โดนหมดครับคาบ้านโดนไปสามดอก แถมรายการระดับนานาชาติระดับเยาวชนที่เคยเป็นเสาหลักและเรือธงของเวียดนาม วันนี้ยังถูกไทยสอยลงมาเลยสื่อเขาเขียนแบบนี้เลย วันนี้แพ้ไทยนะครับในรอบรองชนะเลิศอย่างเจ็บปวดโดนอินโดถล่มยับในการชิงอันดับที่สาม ยู สิบเก้า ตกอับขั้นสุดแพ้หนักมากให้กับทางออสเตรเลียจากที่เคยเป็นคู่ต่อกรและสู้ได้วันนี้กลายเป็นลูกไล่ของออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อย สื่อเวียดนามเนี่ยนะครับ เหลืออดเหลือทนนะครับออกมาบ่นอย่างชัดเจนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าอิจฉาประเทศไทยที่ ยังสามารถนะครับรันวงการนะครับ สร้างนักเตะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้อย่างเข้าที่เข้าทาง เมื่อผ่านยุคสมัยของชนาธิปเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะเป็นยุคของสุภโชคสารชาติศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่จะเดินทางขึ้นมาต่อยอดเป็นตัวหลักของทีม แต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับทีมชาติเวียดนามณปัจจุบันสิ่งที่ต้องเผชิญณตอนนี้ก็คือ เวียดนามไม่มีใครขึ้นมาทดแทนเหงียนกวงไฮหรือเหงียนคองเฝืองได้เลยนะครับบรรดาดาวรุ่งแทบจะไม่สามารถต่อยอดพัฒนาฝีเท้าไปไกลกว่านี้ได้เลย แล้วก็ยิ่งเห็นภาพได้อย่างชัดเจนสำหรับนักเตะซีเนียร์ของเวียดนามอย่างเหงียนกวงไฮเนี่ย ก็ยังไม่กล้าแม้กระทั่งตัดสินใจออกไปเล่นณต่างประเทศหลังจากผิดหวังอย่างหนัก จากการออกไปค้าแข้งในเวทียุโรปในประเทศฝรั่งเศสนะครับ หรือ ถ้าพูดถึงความล้มเหลวที่ทำให้บรรดานักเตะของเวียดนามกลัวถึงขั้นเข็ดขยาดก็เป็นเคสของเหงียนคองเฝืองที่ณปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวยังแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับขนาดหล่นลงไปเล่นในการแข่งขันลีกรองของญี่ปุ่นแล้วก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลถือเป็นสาเหตุที่ทำให้สื่อของเวียดนามครับต้องเริ่มกลับมาทบทวนแล้วก็มาเตือนแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการเปิดเวลาแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับดาวรุ่งเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ให้ได้ไม่ฉะนั้นเนี่ยจะตกเป็นรองนะครับไปตลอดกาลเลยทีเดียวก็ว่าได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ผม <laughs> ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นนักหนังสือพิมพ์ของเวียดนาม เขาบอกว่าถ้าเวียดนามจะกลับมาแข็งแกร่งในระดับเยาวชนให้ได้เนี่ยต้องออกไปเก็บตัวฝึกซ้อมนานๆที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีสักระยะหนึ่งเออเขาพูดอย่างนี้เลย ซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นยุคสมัยเนี่ยผมว่าไม่พอนะ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า เนี่ย การออกไปซ้อมต่างแดนหรือไปออกแคมป์นานๆเนี่ย มันไม่เป็นผลดีต่อ เอ่อเรื่องของลีกอาชีพแน่ๆนะครับซึ่งวันนี้ลีกอาชีพของเวียดนามก็ครึ่งกลางด้วยซึ่งไม่แปลกเลยนะที่เวียดนามเนี่ยจะถูกอินโดนีเซียแซงในอนาคตด้วยซ้ำถ้าหากดูการเจริญเติบโตนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง บทเรียนแล้วกันนะครับที่สะท้อนภาพให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะผมมองว่าทุกชาติมีโอกาสที่ฟุตบอลจะตกต่ำนะครับขึ้นลงเป็นเรื่องปกติ แต่ชาติที่ลงแรงมากตอนนี้คือเวียดนามนะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้ข่าวเนี้ยมันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้เราเห็นภาพนะครับไม่ให้เกิดซ้ำซากเกิดขึ้นกับบอลไทยด้วยนะไม่ใช่บอลไทยไม่เคยผ่านจุดนี้นะก็เคยทุกอย่างก็เคยเกิดขึ้นหมดแล้วครับแต่วันนี้สำหรับมุมผมอ่ะผมมองว่าสิ่งที่มันเป็นโครงสร้างที่ดีสำหรับบอลไทยก็คือ mindset ที่มันยกระดับแล้วก็พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ถ้านักเตะคนไหนไม่ได้ไปเล่นในต่างแดนแล้วได้รางวัลเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะทุกคนจะต้องผ่านจุดที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กลายไปเป็นขุมกำลังสำคัญในการแข่งขันเจลีกกับสโมสรไหนก็ได้ไปแล้วเนี่ย ผมว่าต่อจากนี้นะครับนักเตะรุ่นเยาวชนที่ใฝ่ฝันอยากจะได้รางวัลเดียวกับสุภโชคสารชาติอยากจะคว้ารางวัลเดียวกับธีราทรอยากจะได้แบบเท่ๆแบบชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ย เขาก็ต้องรู้แล้วว่าต้องอยู่ในระดับไหนถึงจะทำได้นี่คือสิ่งที่น่าประทับใจนะครับและนี่คือสิ่งที่มันดีงามมากๆเลยเหมือนกับข่าวสุดท้ายที่ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังผมฟังข่าวนี้แล้วผมรู้สึกยินดีมากๆเลยทีเดียวนะครับกับข่าวใหญ่ สองเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องแรกก็คือประเด็นที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ประกาศมอบสิทธิ์เจ้าภาพฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ห้าสิบให้กับจังหวัดสงขลาซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบห้าตุลาคมนี้นะครับ เรียกได้ว่านี่เป็นสุดยอดกับปรากฏการณ์ที่ควรจะต้องเกิดขึ้นนานแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับว่าจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่คลั่งไคล้ฟุตบอลมากที่สุด จังหวัดหนึ่งในประเทศนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเนี่ยเคยเป็นสักขีพยานในเกมนัดสนามแตกนัดที่ทำลายสถิตินะครับระหว่างสงขลากับบุรีรัมย์ F.C. ในยุคนั้นนะครับผมเห็นภาพนั้นและยังคงติดตาต้องใจตึงใจมากๆว่าโอ้โห ที่นั่นเขาคลั่งไคล้จริงนะครับและการที่บอลไทยจะได้กลับไปแข่งที่สนามติณสูลานนท์อีกครั้งเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องมากนะครับมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดเท่าที่คุณผู้ชมจะเคยสัมผัสและดูบอลไทยมาผมรับประกัน confirm เกิดแน่นอนครับเพราะว่ากองเชียร์ที่นั่นคลั่งไคล้ไม่ใช่แค่สงขลาครับจังหวัดรอบข้างทุกคนรักฟุตบอลและนี่จะเป็นการส่งสัญญาณถึงการให้ทุกคนได้รู้ว่าฟุตบอลไทยได้กลับมาแล้วนะครับไทยลีกได้ comeback แล้วเหมือนข่าวที่สองที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ กรณีสำคัญในการหา เจ้าของลิขสิทธิ์ที่จะมา ยิงสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับไทยลีกฤดูกาลใหม่นะครับ ล่าสุดเนี่ยรายงานอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าทรูวิชั่นส์นะครับ จะนำไทยลีกกลับไป ออกอากาศอีกหนึ่งคำรบนะ แม้ว่ารายงานที่ออกมาครับคุณผู้ชมจะมีข้อมูลยืนยันว่าค่าลิขสิทธิ์เนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสัก หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทซึ่งหลายคนฟังแล้วบอกโอ้โหทำไมน้อยจังอะบิ๊กแชมป์ ผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ตึกที่มันเคยถล่มไปแล้วรอบนึงเนี่ย ถ้าเราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกเนี่ย เราก็ต้องมีการเกลี่ยฐานให้มันแข็งแกร่งอีกครั้งก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นวันนี้มันอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย โอกาสที่บอลไทยจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมได้อีกครั้งนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปจุดที่ดีกว่าเดิมอีกครั้งเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงครับก็อย่างที่บอกครับว่าครั้งหนึ่งบอลไทยเนี่ยเคยมีสถิติค่าลิขสิทธิ์เฉลี่ยฤดูกาลต่อปีสูงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านนะครับช่วงนั้นเกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ก็อย่าลืมครับคุณผู้ชมว่าบอลไทยก็เคยผ่านจุดที่ไม่มีมูลค่ามาก่อนแล้วก็ก้าวมาถึงจุดนั้น ดังนั้นนะครับเมื่อทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงผมก็เชื่อว่าครั้งนี้อาจจะเป็น อีกหนึ่งจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับของวงการฟุตบอลไทยให้กลับมาผงาดอีกครั้งนะครับมีโอกาสขึ้นมานะครับ อีกให้เราได้ภาคภูมิใจนะครับแล้วเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าบอลไทยจะสามารถทุบสถิติเหมือนที่เคยทำได้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ได้หรือไม่ มูลค่า จะทะลุเฉลี่ยเกิน หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทเหมือนที่เคยทำได้หรือไม่เดี๋ยวรู้กันครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยและอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ก็มาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ